เลี้ยวฝั่งนี้
วันนี้มาซื้อน้ำกับแม่นะครับ วันนี้เมต้ามาซื้อน้ำ ต้า ทำอะไรอ่ะ
มีนกน้อย
เฮ้ย
ส่งไป
ดูด้วยลูกดูด้วยจอดก่อนจอดก่อน
เดินไป
ตรงเลยลูกตรงเลย ตรงไปตรงไป
เมล่าทำอะไรอ่ะ
เจ็ดร้อยอยู่
เขียนเลยนะ
แต่ว่าจะยืน
จะเอาไปไหนเนี่ย ต้าจะเอาไปไหน
เอาไปไหนคะ
ไม่จะไปนี้ จะเป็นนักไป
ไปจ่ายตังค์ ใช่ไหม จอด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 เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนจอดจอดจอด
อ่าดูก่อนค่ะ
จ่ายตังค์แล้วเมต้ามีเงินไหม
ไม่มีเงินแล้ว
มีไหมคะ
มี
ไม่มี จะทำยังไงอ่ะ เอาเงินใครจะเป็นคนจ่ายแม่หรือพ่อ ฮะ ให้พ่อหรือแม่จ่ายเนี่ย โอเคครับ ไปจ่ายตังค์ก่อนครับไปต้าบ๊ายบายเลย ไปกล้องหน่อย โอเค